บทต่อไปเนาะเราพูดถึงเรื่อง surfaces ก็คืออะไร พื้นที่ผิวแล้วก็ solid คือของพวกสามมิติอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ยเขามีที่มาด้วยเนาะว่ามาจากไหนเกิดคนอ้างอะไรนี้แคนคัน อันนี้คืออะไร มายันในปีเม็กซิโก โอเคเผื่อคนมีโอกาสเที่ยวรอบโลกเนาะไปดู มันคืออะไรนะ ตัวนี้นะครับ เขาพูดถึงการวัดปริมาตร อ่านว่า volume นะ อย่าไป volume volume นะครับ volume โอเค L พวกนี้อ่านเป็น Y หมดเลยนะครับ เพราะนั้นเริ่มเลยคือ prism right แปลว่ามุมฉากคือตั้งตรง หรือว่า oblique ก็คือเอียง โอเคนะ bases ก็คือรู้ไปแล้วเนาะฐาน altitude ก็คำเดิมความสูง vertices ก็คือจุดยอด edge เส้นเชื่อม เส้นขอบ faces ก็คือผิว lateral area ก็คืออะไร พื้นที่ผิวข้าง total area ก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมดมันต้องมีคำของมันเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ อ่ะ prism นี่ อะไรเรียกว่า prism เขาก็บอกว่ามันคือ solid คือของแข็งชนิดหนึ่งถูกไหมที่เป็นลักษณะขนานกันนะครับ ผิวบนผิวล่างเป็น congruent กัน อย่างนี้ถึงเรียก prism โอเค แท่งอะไรบางอย่างก็ได้ ตัดหัวท้ายอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดบนเล็กกว่าล่างไม่ใช่ ต้องเป๊ะนะครับ หัวท้ายต้องเหมือนกัน ไม่ว่ามันจะเอียงไม่เป็นไร โอเค อ่ะเขาก็พูดถึงนิยาม base edges คืออะไรครับ เส้นขอบของฐาน ก็คืออยู่บนระนาบตรงนี้เนาะ lateral edges คืออะไรครับ ด้านเส้นข้างๆ อะไรเงี้ยครับ lateral faces ก็คือผิวข้างที่เราว่า โอเค vertex จุดยอด vertices ก็คือ plural พหูพจน์ของมัน oblique หรือ slanted เจอพวกนี้ใน Word ในอะไร slant ว่าอะไรครับ ตัวเอียง เอียง oblique โอเค ประมาณนั้น oblique prism ในที่นี้ก็คือรูปทางขวาเห็นเนาะแต่มักก็ไม่ค่อยเจอแต่การคำนวณยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรารู้ว่า h คือความสูงสูงตรงอ่ะ เป็นยังไง คุณก็คำนวณได้อ่ะนิยาม right prism ก็คือเส้นที่มันเส้นขอบนะครับ lateral edges ตั้งฉากกับเส้นขอบของฐาน ที่ไหนด้วยเขาพูดทุกอย่างชัดเจนนะ จุด intersection นะครับ ในจุดที่มันตัดกันถ้า oblique ก็คือเส้นขอบเหมือนเสาบ้านมันต้องขนานกันหมดอยู่แล้วนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ ก็คือจะไปเจอกันรูปตามนี้เลย อันนี้ก็คือ right ธรรมดาเนาะ ตรง อันนี้คือเอียง เพราะนั้นอันแรกเรียก right hexagonal prism hexagon แปลว่าอะไรหกเหลี่ยม hexa โอเค ตัวนี้ห้าเหลี่ยมแบบเอียงเขาก็ oblique pentagonal prism โอเค อันนี้ก็สามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ equilateral right ด้วยเติม right มุมฉาก equilateral triangular สามเหลี่ยมมุมเออสามเหลี่ยมด้านเท่า prism ที่มีหน้าหัวท้ายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจบพื้นที่หาได้ยังไง ก็มาเหมือนเดิมครับ คุณจะเป็นสูตรก็ได้ก็เป็นอะไร h คูณ p p คือ perimeter ของฐาน คุณนึกเหมือนเวลาคุณคลี่มันออกครับ หรืออย่างห้องอย่างนี้เนาะเป็นรูปทรงแบบนี้เนาะ prism คุณจะดูขอบคือคิดถึงอะไร wallpaper คุณจะไปคุมมันยังไงต้องใช้เท่าไหร่ วิธีวัดก็คืออะไร วัดเส้นรอบฐานใช่ปะแล้วก็คูณความสูงขึ้นไป คุณก็จะรู้พื้นที่ของกระดาษที่ต้องห่อมันด้านข้างเนาะหรือว่า wallpaper ประมาณนั้นนะครับ ก็สูตรก็เลยไม่ยากเนี่ย L เท่ากับ H P L นี้ตัวใหญ่เนาะย่อมาจาก lateral area L ไม่ใช่ length นะครับความมิติของมันสองมิติ สังเกตได้จากเป็นความยาวสองตัวคูณกัน เขาก็บอกว่าแต่ปกติบางทีเขาก็หาง่ายๆ ไม่ต้องไปใช้สูตรก็ได้เข้าใจเนาะเก็บสมองไว้จำสูตรเคมีสูตรอื่นๆบอกเด็กแล้วคณิตศาสตร์ความเข้าใจง่ายๆ คุณก็ต้องเอากระดาษกี่ชิ้นมาแปะข้างๆใช่ป่ะ คุณก็คิดแต่ละชิ้นมัน3คูณ5มีอยู่5ชิ้น ก็ค่อยคูณ5เข้าไป ชิ้นละ15คูณ5ได้75โอเค ไม่ต้องมานั่งทำใช้สูตร HP ก็ได้ โอเค เพราะนั้นสูตรพวกนี้ก็เลยไม่ค่อย well known เท่าไหร่นะ ไม่เหมือน1ส่วน2คูณฐานคูณสูงอะไรพวกนี้นะครับ คือคุณแค่รู้ว่ามาได้ยังไงก็โอเค total area เพราะนั้นต้องระวังก็คือต้องรวมหัวท้ายด้วย บางทีโจทย์ก็ชอบถามอะไรเด็กประถมเช่นอะไรครับ บ่อน้ำไม่มีฝาปิด มีฝาปิดกล่องกระดาษ เพราะฉะนั้นต้องดูว่ามันพูดถึงอะไร ก็คือจะมีอีกสองอันเพิ่มคืออะไรครับ ฐาน โอเคเนาะเขาใช้ตัวใหญ่เนาะ base พื้นที่ฐานนะครับทำไมคูณสองอันนึงเป็นก้น อันนึงเป็นฝา โอเคปะง่ายๆ ตรงๆ นี่เขาก็ชอบรูปคลี่ใช่ไหมเพราะบางทีเด็กต้องฝึกจินตนาการแบบนี้ออกมา เฮ้ย มันคลี่ได้รูปนี้เนาะ ถูกต้อง อ่ะ ไอสีฟ้าเข้มคือ lateral area บวกกันนี่ ไอ้นี่บนล่าง base ก็เลยเป็นสูตรตามนี้ โอเค เขาก็ทบทวนยังจำ Heron formula ได้เนาะ ถ้าคนมี13 14 15จะหาพื้นที่อย่างเงี้ย ก็ทำไงควรจะคำนวณตรงด้านหน้าเท่าไหร่15คูณ8ถูกไหม ด้านข้างทางซ้ายด้านหลัง13คูณ8 14คูณ8บวกให้หมด แล้วก็บวกกับพื้นที่หัวท้ายก็ได้คำตอบ เป็นพื้นที่รวม อ่ะ regular แปลว่าอะไรมาอีกแล้ว อะไรที่มันปกติคือ เป็นไงครับ หัวท้ายเป็น regular polygon รวมถึงด้วยต้องเป็นตั้งฉากเนาะห้ามเอียงนะครับ เพราะเราว่าของเอียงมันดูแปลกๆ อะไรที่ดูเป็นปกติคำไทยแปลว่าปกติ normal ก็ปกติ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าไม่ใช่ใช้ว่า normal prism อะไรนะ regular นะครับ ไม่แปลกอะรูปที่เรามักจะเจอก็ต้องเป็นรูปแนวตั้ง โอเค อย่างเงี้ยเรียก regular hexagon ใช่ไหมหกเหลี่ยม ที่มีด้านขอบพวกนั้นด้านละ4ความสูง10คุณจะหาอะไรก็ต้องดูดีๆ จะหาปริมาตรหรือจะหาพื้นที่ผิว โอเค ถ้าหาพื้นที่ผิวทำไงบ้าง คุณก็บอกว่าอะไร มันยาว4สูง10แสดงว่าหน้าละ40มี6หน้าก็6 4 24 240บวกกับฝาปิดบนล่าง ใช่ปะนี่ L มาแล้ว ข้างๆได้240เนาะฐานก็คือหกเหลี่ยม คุณหาพื้นที่หกเหลี่ยมได้ไหม ก็สามเหลี่ยมด้านเท่าหกลูก คูณแปะเข้าไปได้รูปนี้ออกมา ก็ได้นะครับ เพราะนั้นสรุปพื้นที่รวมได้เท่านี้ตารางหน่วย โอเค เวลาตอบไว้พาเด็กทำตารางเรียบร้อย โอเค บางทีคุณก็ค่อยๆนึกแก้โจทย์ปัญหาไป เช่น เขาบอกมาว่ามีปริมาตร210ไม่ปริมาตรพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวแบบ total area นะ พื้นที่ผิวทั้งหมดของกล่องนี้ ถ้าคุณจะแต่งโจทย์ที่ก็ห่อของขวัญไปให้ใช่ป่ะ ต้องใช้กระดาษแปะทั้งหมด 210 ตารางเซนติเมตร หน่วยนี้บอกแล้วเนาะ ตารางเซนติเมตร ถามว่าถ้ากล่องนี้มีความสูง 8 ฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละเท่าไหร่ ก็ไปแก้สมการ โอเค ฐาน2อัน lateral faces 4ด้าน บวกกันได้210 ย้ายข้างมา โอ้ แยก factor เห็นไหม เขาให้เหตุผลทุกอย่าง reject แปลว่าอะไรครับ ปฏิเสธ กับอะไรอีกตรงข้ามอะไร accept ใช่ปะ reject ไม่เอา accept เฉพาะ x เท่ากับ5เท่านั้น ใช้ได้ โอเค ง่ายๆ ตัวต่อไป cube Cube ลูกบาศก์ cube คือลูกบาศก์ชื่อเฉพาะของมันเลยเนาะก็คือต้องเป็น square prism ที่ right whose edges are congruent ทุกด้านเท่ากันหมด เห็นไหม1 1 1อย่างเงี้ย cube แปลไทยก็คือลูกบาศก์ใช่ปะลูกบาศก์ ถ้าเขาบอกว่าลูกบาศก์ตัวนี้สำคัญมากในการหาปริมาตรของแข็ง solid ของเรานะครับ เหตุผลเพราะเวลาคนอยากรู้ว่าอะไรจุได้เท่าไหร่ คุณก็ทำอะไรบางทีง่ายสุดเด็กๆหมายถึงว่ายุคโบราณคุณอะไร เอาลูกบาศก์ไปวางใส่ใช่ปะลูกบาศก์วางได้กี่ลูกก็คือมันจุได้เท่านั้น ประมาณนี้นะครับ หน่วยที่ใช้ก็เลยเป็น cubic unit เช่นเจอในไหนรอบตัวเราครับ น้ำใช่ปะใช้น้ำกี่คิว คิวอะไร น้ำใช่ปะใครอยู่หออยู่อะไร น้ำที่เป็นคิวคิวคืออะไรครับ คิวคือเข้าคิว คิวมาจากคำว่า cubic meter ใช่ป่ะ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ใช้น้ำไปกี่ลูกบาศก์เมตรสรุปว่าเราเรียกไทยๆผสมมั่วๆไปเนาะ เหมือนกับ CC อ่ะ เคยเจอป่ะ ผสมน้ำ500 ซีซีกับอะไรดีชงกับชาเท่านี้ได้ออกมา CC คืออะไร ใครรู้มั่ง CC ย่อมาจากอะไรครับ cubic centimeters ก็ได้ปะเราเรียกสั้นๆก็ได้ cc ใช่ครับ ไทยคือลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น cc คือตัวนี้กำลังสามถูกไหม C แรกมาจากว่า cubic cubic นะครับ เพราะนั้นคำนี้เจอบ่อย เพราะเขาเลยบอกว่าไอ้ตัวลูกบาศก์เนี่ยสำคัญมากเลยในการหาปริมาตรของของแข็ง โอเค ยกกำลังสามเนาะ เวลาอ่านนะครับ ก็ต้องอ่าน cubic meter cubic inch cubic ตาลูกบาศก์หน่วย ลูกบาศก์อะไร volume postulate มาแล้วก่อนหน้านี้เรามีทั้ง area postulate เนาะ volume คือรูปปิดใดๆ ต้องมีเลขบวกหนึ่งตัวที่เป็นตัวแทนของปริมาตรตัวนั้น เหมือนเดิมนะ อันนี้มีเพื่อการันตีว่าหาได้ ส่วนจะหาได้ไงนั้นไม่บอก ให้เราไปหาเอง <laughs> หลาย ๆ อย่างเนาะ เอาแค่ว่ามีนะครับ คณิตศาสตร์ ส่วนจะหาได้ไงนั้น ช่างมัน เราก็ให้คนอื่นไปหาเอาอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อันนี้รูปทรงที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับ right rectangular prism ทรงนี้ กว้างยาวสูงใช่ป่ะ หรือบางทีคุณเรียกมันว่าอะไร parallel biped หรือว่ากล่องอะไรเงี้ยนะครับ ตัวกล่องเป็นยังไง วิธีคำนวณก็ได้สูตรออกมาเลยนะครับ postulate ไม่ต้องพิสูจน์ฮะคุณก็เอากว้างคูณยาวคูณสูงใช่ปะ length width height เนี่ยแปะออกมา ก็โอเค ไม่มีอะไร เด็กๆ คุยกันเลย ได้ปะไม่ได้ ก็เลยต้องพาเด็กสอนเรื่องหน่วยถูกปะไอ้นี่หลอกเราเนาะไอ้นี่8 นิ้วไอ้นี่10 นิ้ว เฮ้ยแต่นี่1 ฟุต เพราะนั้นเรื่องหน่วยก็เลยมีบทบาทตอนคำนวณเรื่องปริมาตร เอาน้ำเท่านี้ลิตรน้ำส้มใส่ขวดกรอกเท่านี้ ลูกบาศก์เซนได้กี่ขวดอะไรพวกเนี้ย ก็จะเจอโจทย์แบบ ง่ายๆ พวกนี้ก็อยู่ในส่วนของเลขาคณิตเนาะคุณต้องเข้าใจว่าทำไงได้บ้างว่าจะพาเด็กเล่นทำอะไรกรอกน้ำใส่เนาะเออไหวปะน้ำตุ่มหนึ่ง เทใส่ขวด น้ำดื่ม600ลูกบาศก์เซนได้กี่ขวด เนาะคุณก็hands-on มาอะไรให้เด็กวักตุ่มจับขวด เออ ได้ทั้งหมด100ขวดสมมติอะหมดคาบพอดี เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเรามานั่งจินตนาการเอาเนาะหาปริมาตรตัวใหญ่ เอาตัวเล็กไปกรองจับหารเรียบร้อยก็ได้อะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ระวังหน่วยหน่วย หน่วยเป็นเรื่องสำคัญอะโอเค ต่อ postulate ไม่ต้องพิสูจน์เนาะมันคือข้อความจริงที่เราตกลงกันเลยเนาะ volume คือพื้นที่ฐานคูณสูงถูกไหมตอนนี้เรากำลังคำนวณคุยเรื่อง solid คือของแข็งสามมิติ เพราะนั้นก็พื้นที่ฐานคูณสูง โอเคอะเขาบอกว่าในชีวิตจริงตัว v เท่ากับ bh ตัวนี้เนาะก็ยังเป็นถึง oblique prism ด้วย ไม่ว่ามันจะเอียง แต่เวลา h ที่ใช้คือสูงตรงเนาะว่ามันสูงตรงเท่าไหร่ก็จะคำนวณได้ โอเค เขาก็พูดถึงว่า เวลาคุณจะยกกำลังสามรู้ใช่ปะในเครื่องคิดเลข ใช้อะไรครับ a caret เครื่องหมายหมวกแทนการยกกำลังสามเนาะในเครื่องคิดเลข เขาก็ยกให้คุณดูว่าบางทีเป็นอย่างไรแล้วใครกดเครื่องบ้างไหมหรือมือถือก็จะมีเนาะบางทีอาจจะเป็นสัญลักษณ์นี้ก็ได้ แต่เวลาคุณจิ้มปุ่มปุ๊บมันให้หมวกคุณออกมาก็จะพาเด็กกดเครื่องเลขมั่งด้วย skill เครื่องเลขก็สำคัญเนาะก็เผื่อคุณได้ไปร่างหลักสูตรต่อไปต้องมีแทนที่จะแจกแท็บเล็ตเนาะก็อยากแจกอีกแล้วอะครับ เออ นั่นแหละ มันมีประเด็นเรื่อง maintenance กับ operating พวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณได้หมดจบเลย เรียบร้อย อะ มีอันไหนโหดๆมั่งไหม อะไรเอ่ย ใครอยากทำไหนเอาของยากๆบ้างดีกว่า อันนี้ดีกว่าข้อ25เชิญครับ25 26ให้เวลาทำโอเคถ้าเป็นข้อ25พื้นที่เป็น94ผมก็ต้องเอา2เท่าเนาะฐานมีอะไรบ้าง x กับ x บวก2ซ้ายขวามีอะไรบ้างครับ หน้าละ 4x ถูกป่ะโอเค2เท่า 4x บนล่างไปแล้วหน้าหลังหน้าหลัง หน้ามีเท่าไหร่ 4x บวก8ถูกป่ะครับด้านหน้าด้านหลัง2เท่า 4x บวก8ถูกไหมทั้งหมดนี้คือพื้นที่ทั้งหมดคือ94ผมก็ไม่อยากใช้เลขเยอะผมจะทำอะไรก่อนรู้ไหมเอา2หารทิ้งก่อนเพราะ2มันหารได้47คูณ2เป็น94ถูกปะ2หารตลอดครับตรงนี้ได้ x กำลัง2บวก2 2หารตลอดเหลือ 4x 2หารตลอดเหลือ 4x บวก8เจอแบบนี้ฮะ
X กำลังสอง
บวก 2x x หาย x หายถูกแล้วเนาะดีดีดีย้ายทุกคนมาอยู่ด้วยกันนี่มัน quadratic x กำลังสองมีอะไรเนี่ย 10x ป่ะเอา47ไปลบเหลือ39ถูกไหมอ้าวเลขสวยไหมเอาเหรอผมพูดเลขผิดเหรอมันสวยด้วยคือ13กับ3ถูกไหมคูณกันได้ลบ39ห่างกันอยู่หมายถึงว่ารวมมาแล้วได้10เพราะนั้นข้อนี้ x เท่ากับ3เพราะ x เท่ากับลบ13 reject ออกถูกป่ะเพราะฉะนั้นตอบ3ตรงกันไหม3เนาะโอเคต่อเนาะ252เป็นปริมาตรแสดงว่าต้องเอาเลข3ตัวคูณกันหมดผมมาเขียนตรงนี้แล้วคุณได้อะไร x x บวก2 4เท่ากับ252ถูกไหมครับ
ติดลบไม่ได้เลย
อะไรติดลบไม่ได้
ที่มันได้สองตัว
ใช่ครับก็เราบอกแล้วเราต้องมาเลขคณิตเลขไม่ค่อยมีลบอยู่แล้วเลขลบ
เรามาบวก
ถูกต้องตอบแต่ค่าบวกนะครับงั้นเดี๋ยวผมให้คุณไปตักน้ำปริมาตรลบ5ได้ไหมล่ะได้ไหมฮะเด็กต้องบอกปริมาตรลบ5อะไรถังน้ำนี้บรรจุลบ10ลูกบาศก์เมตรวะหลุมดำเหรอเข้าใจปะปริมาตรติดลบก็ไม่ได้ฮะอันนี้คูณทั้งหมดได้252ห้ามคูณเนาะเอา4ไปหารครับ x x บวก2เป็นผมว่าไม่อยากกระจายด้วยเอา4หาร4 6 24 4 3 12 ไม่ใช่มองไง อะไรเอ่ยห่างกันสองคูณกันได้6 3เด็กๆท่องสูตรคูณตอบว่า9กับ7เฮ้ยง่ายเลยงั้นตอบ x คือ7ถูกปะ9 7 63เนาะไม่มีใครท่องแม่นี้เนาะแม่อะไรครับ แม่ลบ เป็นคนแบบอยากถูกต้องไงเฮ้ยมันสองตัวต้องได้สองคำตอบเพราะอีกคนหนึ่งก็ตอบอ๋อคำตอบนี่ไงครับ-9คูณ-7ถูกไหมเพราะนั้นอีกคำตอบของเรา x เป็น-9แต่ทำเพื่อเพราะเลขาเราไม่ชอบเลขลบเนาะเราไม่คุยกับเลขลบครับเพราะนั้นไม่เอาอยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนตอบเลย x เป็น7ในข้อ26เมื่อกี้ข้อ49เขาบอกว่า diagonal of a cube joins two vertices ก็คือหมายความว่ายังไงครับเส้นทแยงมุมนะครับโอเคเส้นทแยงมุมของลูกบาศก์ที่เชื่อมสองจุดยอดถูกปะเพื่อที่จะ so that ทำไง remaining point of the diagonal อยู่บน interior อยู่ในภายในของลูกบาศก์งงไหมเฮ้ยอะไรอ่ะวาดลูกบาศก์กันก่อนเขาอยากได้ diagonal ตรงไหนอ่ะลูกบาศก์ผมเนาะมันอ้วนไปหน่อยก็เอาประมาณนี้ก่อนคำถามตรงไหนบ้างครับที่เป็น diagonal ของเรา เราก็บอกว่านี่ไงทุกคนก็เห็นว่าเส้นนี้ดีไหมนี่ไง diagonal ใช่เส้นที่ต้องการไหมไม่เหตุผลเพราะเขาบอกว่าเชื่อมเส้นนี้ก็ใช่เป็นเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งมีคนบอกว่าเส้นนี้ก็ใช่ถูกปะเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งนึกภาพออกนะนี่คือกล่องเรานะครับมีคนบอกเฮ้ยเอาเส้นนี้ดีกว่าเข้าใจไหมสรุปโจทย์เขาถามหาเส้นไหนอ่านต่อเพื่อ so that the remaining points of the diagonal เห็น the ไหมเส้นนั้นนะครับเส้นนั้นนะครับอยู่ภายในลูกบาศก์สีแดงใช่ไหมไม่เพราะอะไรมันอยู่บนขอบเห็นปะเส้นทแยงมุมนี้ไม่ใช่เส้นที่ต้องการเพราะเชื่อมสองจุดจริงแต่จุดที่อยู่ระหว่างมันน่ะเป็นไงมันอยู่บนขอบมันไม่ได้อยู่ใน interior interior แปลว่าภายในนะเพราะสรุปเส้นที่เราต้องการคือเส้นสีม่วงชมพูนั่นแหละบนนี้มันม่วงชมพูประมาณนั้นโอเคเนาะจบเข้าใจโจทย์แล้วเนาะเขาบอกว่า show the diagonal of cube ถ้ามันมี e ถ้าความยาว e มันจะต้องยาว e root 3งงปะด้านนี้ยาวด้านละ e cube นะ cube ลูกบาศก์ทำไมต้องเป็น e root 3เพราะโอ้นี่มันพีทาโกรัสสองรอบถูกไหมครับ รูปแรกไปอยู่ที่ไหนจินตนาการดีๆ อยู่บนพื้นที่ด้านล่าง ถูกป่ะ อยู่บนฐานกล่อง คือสามเหลี่ยมแรกนึกออกไหมเส้นนี้ยาวเท่าไหร่1 1 root 2เส้นนี้ยาว e root 2ถูกไหมมีคนมองต่อ เอ้ย แต่เส้นกล่องกับเส้นกลางนี้มันเป็นยังไงครับ สามเหลี่ยมที่สองนึกภาพออกไหมสามเหลี่ยมที่สองตรงนี้เป็นไง ตั้งฉาก โอเคป่ะผ่ากล่องอ่ะผ่ากล่องผ่าเต้าหู้ก็ได้ เต้าหู้ปลาเนาะดูง่ายดีพีทาโกรัสอีกรอบได้ว่าอะไรครับ เส้นม่วง ต้องยาวเท่าไหร่ square root ด้านตั้งกำลังสองบวกไอ้ด้านเมื่อกี้ e root 2กำลังสองไปไปมามาเลยได้อะไร3 e กำลังสองต่อ e root 3โอเคเสร็จ